สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster วันนี้อยู่ใน map parkour map อะไรครับเนี่ย พอดีผมเพิ่งมาเล่นนะครับ แต่ที่จริงผมเล่นนานแล้ว
สรุปคุณเคยเล่นหรือไม่เคยเล่นนะแน่
เคยเล่นครับ
อ๋อ ค่อยๆนะอ้าว
โอ้โห อันนี้มันน่าจะมีการรีด่านด้วยนะครับ
อ้าวเหรอ
โอ้โห คนหล่นเต็มเลย ค่อยๆวิ่งไปดิเพื่อนอย่าพะโล้
โอ้โห พูดถึงตัวเองก่อนไหม
ใช่แล้ว
เราก็โอ๊ย เราต้องค่อยๆเดินสิชาย
มันจะมี game pass ขึ้นตรงนี้นะครับ
ไอ้นี่ด่านแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปเดี๋ยวล่วงแน่
ใช่แล้ว คุณพูดถูก อันแน่
เฮ้ยอ่ะว่าแล้ว
เหลือสองนาทีงั้นเหรอ
ไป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 เดินเดินเดินอ่าค่อยๆนะ
เขารีน่าจะได้สักพักแล้วแบบนะครับ อะชึบ
เอ้ยอ่ะ อืมเมื่อกี้กระโดดผ่านแล้วนี่
ใช่แล้ว โอ้โห คนหล่นรัวๆ อันนี้ด่านนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับ
โดด
สงสัยเป็นด่านใหม่
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ว
อืม เขาน่าจะรีใหม่ ไอ้กระโดด โดดไปอ่ะ
คุณเตียนรู้เปล่านี่คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
มันคือการดูว่าคนไปถึงเส้นชัยหรือยัง
อ๋อ
นั่นแหละครับ ตรงนี้ให้หลบเลเซอร์ อันแน่ ทำอะไรกับผม
อุ้ยโอ้โหยังพิว
ผิวมากครับ อัดชึบ อันแน่ เหลือเก้าวิ โอเค รีแมป
ฮะ remap แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
แป๊บเดียว remap ยังโหด
ผมว่าแมตช์นี้เพิ่งจะสร้างใหม่แน่เลย เพราะแมตช์แมตช์ที่แล้วผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ
จริงเหรอ
เท่าที่ผมเคยเล่นมาผมไม่เคยเห็นเลย
หู
ผมเลยไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่
แบบนี้ง่าย แค่กระโดดใช่ไหม
ผมเคยผ่านไปแล้ว อย่างนี้เราต้องใช้ตัวช่วย
โอ้ฮะ
Gravity Clue
อ๋อ นี่มันสามารถใช้ได้ทุกแมตช์เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่ต้องเสีย ร้อยห้าสิบ
อู้แต่เราเหลือห้าสิบนะ
บาท ใช่แล้วครับ
มันจะมีอันนึงบอกว่าที่กระโดดอย่างสูงเลยนี่วะ
ใช่แล้วมันคือกระโดดคูณสอง ผมว่าไม่ไป
คุณก็ซื้ออันนั้นมาสิ
ผมว่าผมไม่ไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ กระโดด อ้าวโห แต่ผมเคยใช้อันนี้นะ มันจะรีทุกหนึ่งแมตช์นะครับ
ฮะรีทุกหนึ่งแมตช์เหรอ
เพราะ ใช่ พอเล่นครบหนึ่งแมตช์ปุ๊บมันจะหายไปเลย แต่มันก็ถือว่าดีอยู่นะครับ กว่าจะรีอีกยาวไกล เอ้ย เกมพาสหัวใจ โอ้โห ถนัดเลย เกมพาร์ทหัวใจมาชีวิตดีดี
โห อ๋อ
ชายชอบอย่างเงี้ย
เอ้ยขอถามเลยหน่อยถ้าเราอยากได้ตังค์คืนเราต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องผ่านด่านครับ
อ๋อผ่านด่านไปทุกด่านเลยเหรอ
หรือมันจะสุ่ม quest
ซุมเครช
ถ้าเราถ้าเราถึงเส้นชัยเราจะได้สองร้อยกว่าบาทมั้งครับ
ว้าว
โอ้โห
สองร้อยกว่าบาทนี่คุณจะเอาไปทำอะไรก่อนอันดับแรก
อืมผมไม่รู้เหมือนกันนะครับก็จะเก็บไว้เรื่อยๆ
อ๋อเก็บไว้เรื่อยๆซื้อของยามจำเป็น
ใช่แล้วแต่ตอนนี้จำเป็นมากเลยใช้ของครับ
อ๋ออันนี้ไม่สามารถใช้ได้ทุกแมตช์ใช่ปะ
อันนี้ใช้ได้แค่แมตช์เดียวครับสปริง
อ๋อเหรอ นึกว่าใช้ได้ทุกแมตช์ ชีวิตจะได้สบายหน่อย
อันแน่ตรงนี้ต้องใช้จังหวะหน่อย โหทางอย่างเล็ก เล็กจิ๋วดั่งสายลม
คุณต้องใช้ดีๆนะ
ผมใช้ตอนที่มันเป็นยากๆจริง
เอาเอาเอา อะไรที่มันแบบว่าใช้ห้าสิบเหรียญมีไหม
อืมไม่มีนะครับไอ้แต่ผมดูก่อนเผื่อมี เอ
อะไรเฮ้ย่ถุงมือทานอสเมื่อกี้
อ นี่ไง ถุงมือทานน้องต้องเติมนะครับห้าสิบ Robux
อ๋อ ถุงมือทานอสจะช่วยทำอะไร
มันช่วยผลักคนครับ
อ๋อเหรอ
เห็นเห็นคนเขาใช้กัน โอ้โหผ่านไปแล้ว
ว้าวรีดาน ใช่ไหมรีด่านใช่ไหม
ใช่แล้วเหลือหกวิห้าสี่สามสองหนึ่งเปิดด่านไปได้ อุ้ยด่านนี้เปิดมาก็ได้ด่านง่ายเลยลือ
ไม่เอา
พูดมาง่ายแต่โดนเฉือนโอ้โห
คุณจะประมาทไปเผื่อมีด่านยากคุณจะทำไม่ได้เอานะ
งั้นมาสิใครกลัว
มา กระโดด วู้มาครับจิตวิญญาณนักสู้
โอ้โห สู้ยิบตาโอ้โห แป๊บเดียวผมผ่าน
เอ้ยสู้ยิบตาคือความพูดของผม
บอกแล้ว ของใครก็เหมือนกันแหละ
ปะโถคราวที่แล้ว คุณยังใช้คำพูดผมหลายรอบเลยนะ
โอ้โหตอนนี้แหละคือผมเสียวตรงนี้มากเลย ลงไปนี่คือเลเซอร์ผ่านได้นะครับเนี่ย
ถ้าเป็นในชีวิตจริงคือเราเรียบร้อยแล้ว นี่คุณผ่านบ้างยังเนี่ย
อือหือ ตอนนี้ผมคุณคิดว่าผมผ่านยังล่ะถึงด่านบนแล้วอ่ะ
อ้าวเออคุณผ่านแล้วนี่นะ เฮ้
ตรงนี้แหละ นี่แหละครับคือจุดเสียวของผม เขารู้เขารู้เออเขารู้ทัน อาชาร์ป
อ๋อถ้าถึงตรงไหนคือต้องเข้ารูใช่ปะ
เจอแมทง่ายโอ้โห ใช่แล้วห้ามโดนเลเซอร์เด็ดขาดนะครับอืมตรงนี้แหละจุดพีคของเรา
ไม่ผมผมถามก่อนถ้าโดนเลเซอร์แล้วจะโดนยังไง
ก็ตามที่คุณคิดนะครับล่วงเอ้ยผมจะผ่านแล้วเหรอ
เฮ้ยคุณจะได้ตังค์มาซื้อสปริงอีกอันหนึ่ง
อ้ เฮ้ย
เอาอ่ะ
เกือบผ่านแล้วโห แต่ผมตกก่อน
โดนปัด
โดดไม่ถึงนะครับเนี่ยเมื่อกี้
อืม
ที่เราจะผ่านไหม โอ้โห เพลงเร้าใจอัดชึบ
โอ้ย จะถึงเส้นชัยแล้ว
จะผ่านแล้ว อัดชึบ อัพอะฮึบ
อุ้ย
อะฮึบแน่
ต้องโชว์ให้เด็กมันดู
ทำไรคอยบ่ได้หรอก
ต้องโชว์
ต้องโจให้เด็กมันดู เฮ้ย ผ่านแล้วเหรอ
ยัง
จะผ่านแล้ว
ว้าวผ่านแล้ว เย้
ตบมือ
ดีใจด้วย
เนี่ยครับคุณเตียนได้หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี นะ
หนึ่งร้อยอ่ะ
แล้วก็เข้าไปตรง checkpoint ตรงนี้
checkpoint เสร็จ
นี่เห็นไหมสองร้อยบาท
ว้าว เราจะได้สองร้อยบาทแบบว่าชิวๆแล้วนี่
อืม นี่ผมจะดูให้ห้าร้อยเห็นไหมแพงมาก
แล้วก็เก็บตังค์ไว้เวลาจำเป็น
นี่เป็นไง ฉันผ่านแล้วนะเพื่อนนะ
ถ้าเราตกไปเราก็สามารถกลับมาที่เดิมได้ถูกป่ะ
ดูซิว่าติด top ไหม โอ้โห แล้วไม่ติด top อะครับ
ถ้าเรากระโดดลงไปแล้วมันก็จะ
จะได้เลย
checkpoint ให้เราปะ
อืม ไม่นะครับ
อ้าวเราก็ต้องห้ามตก
กระโดดลงไปก็ต้องเริ่มใหม่ ให้กดตามเลย
ทำยังไงอ๋อให้กระโดดตามเลขเหรอ
นี่เป็นไงสองร้อยห้าสิบ
เขาให้กระโดดตามเลขเหรอ เมื่อกี้
ใช่แล้ว
ชายคุณชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุด
เออหลายหลาย map อะครับ
ไม่ไม่พูดถึงอะเกมที่ชอบเล่นมากที่สุดอะ
ชอบ Free Fire Call of Duty แล้วก็หลายๆเกมครับ
หลายๆเกม คุณต้องพยายามเล่นเกมทุกเกมนะ
ใช่แล้ว
อนาคตที่สดใส
อุ้ย กระโดดคูณสองผมชอบ อย่างเงี้ยผมชอบ
อ๋อ มันคือแบบว่ามันจะแบบว่าสลับกันแบบว่ากระโดดคูณสองอะไรแบบนี้เหรอ
ใช่แล้ว ถ้าเราซื้อ game pass ในนั่นใหม่อีกอันหนึงนะครับ แบบสปริง
กระโดด
นั่นแหละครับ กระโดดคูณสี่
กระโดดคูณสองแล้วก็อะไรเนี่ย
อะชึบสงสัยผมต้องเล่นแบบนี้ซะแล้วให้พี่เล่นแบบนี้
ว้าว
ไอ้น้องชาย ไปผ่าน โอ้โห ผ่านแบบง่ายดาย นี่เราถึงด่านเขียวแล้วเห็นไหม
ฮะ เราอยู่ อ๋อ ด่านเขียวเข้มเหรอ
ใช่แล้ว โอ้โห ด่านอย่างง่าย ไปทางนี้ดีกว่า ง่ายสุดนอกคุณตีน
โอ้ นี่คุณสามารถเดินผ่านได้แบบว่าชิวๆเลยนี่
ใช่แล้ว อืม ไปทางไหนดี ทางนี้ดีกว่าครับ การตกด้วยมีบันได
คุณเล่นให้ดีๆนะ
อะชืบ
ผม
ต้องรอนั่นมา
คุณเล่นให้ดีๆนะผมเป็นกำลังใจ
รู้สึกว่าผมใกล้ผ่านยังไงไม่รู้อะครับ
ฮะ โอ้โหนี่อย่างเร็วเลยนะ
ตรงนี้แหละคือจุดเขียว อะชึบอันแน่ มาสีชายไม่กลัว
เพราะชายเป็นนักกระโดดปลากัว
โอ้โห เรารอบหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่เรา นะ เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง กระโดด โอ้โห
ช กระโดดผ่าน
อือหือ
ผ่านไหม
ผ่านครับ
โอ้คุณไปสีม่วงอะนี่
ใช่แล้ว แต่เราห้ามตกเด็ดขาด
ถ้าตกแล้วจะโดนลาย
เราก็จะโดน ตกเหรอครับ
อยากโดนช้อนแกงเหรอ
โอ้ผ่านอีกแล้วอ่ะ โอ้โห โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย